สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเซียนซาอุผ้าโชค มื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยสิพาไปตามแนวทางรัฐบาล วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของอาจารย์เซียนซาอุผ้าโชคเนาะค่ะ รัฐบาลของเฮามื้อวานนี่ของอาจารย์เซียนซาอุกะหลุดเนาะค่ะหลุดบ่เข้ามันก็เข้ามาจากว่าจะงวดแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี บางงวดมื้อวานนี่มันก็หลุด เข้าตั้งแต่เลขเด่นสี่ตัวเดียวเนาะค่ะ งวดวันที่สิบหกนี่เฮาก็มาเอาใหม่เนาะค่ะ มาตามกันต่อใหม่เลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิวางแนวทางไว้ให้ตัวใดก็เตรียมสมุดปากกา จดไปพร้อมกันกับแอดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ก็มาเบิ่งเลขเด่นเลขติดของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้ตัวใด เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็รออยู่ในสายแล้วก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับแอดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีแอดมิน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสบายดีบ่มาเนาะบ่ว่านี่เนาะเลขอาจารย์เซียนซาอูกะผิดหวังเนาะมันก็ไปถือตัวเด่นเนาะดีตัวเด่นกะได้บอกไปก่อนอยู่ดอกคือว่าเอฟที่เฮาคันมักบ่สอบไปตัวเด่นกับเลขติดบนไปใส่กันเนาะ
ค่ะ
คันเฮาบ่มักที่อาจารย์เซียนซาอูจับให้มันก็โอเคอยู่ให้ไว้ก็ห้าแปดหนึ่งเลขติดบนก็สี่ห้าหกอ่ะถ้า เอฟ ซี เขาจับเอาก็บ่กี่ตัวนะมันก็ถืออยู่หนึ่งสี่เนาะ
แมน
อ่ะได้บอกย้ำกันอยู่บ่เศร้าตลอดเพราะว่าเลขเด่นดูบ่หลุดแต่ว่าพวกนั่นล่ะมันสิโอเคอยู่ตัวเลขห้าตัวกับบ่เขาเนาะมันไปเข้าอะไรห้าแปดหนึ่งศูนย์สองไปเข้าหาหนึ่งมันมาเข้าเลขเด่นตัวนี้เนาะตัวเด่นกับเลขติดบนนี่เอาตามตอนว่าวันที่สิบหก เอฟ ซี ว่าผิดหวังไม่น้อยสุด
ค่ะ
จัดจัดเต็มเลยอ่ะอ่ะสิ่งที่ไหนพร้อมเลยที่เกิดอาจารย์เสียสูบสัญญาณบดีเนาะมันคู่คู่คักคักเป็นน้ำสัญญาณล่ะเท่ากับมีซิมการ์ดเนาะบ่ได้ไปบ่ซื้อมาให้แขกมันก็บ่เติมให้มันเลยเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้สะดวก เอาจดตามงวดนี้ เอฟ ซี จดเลขเด่น
เด่น
สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์เลขเด่น
สี่เจ็ดศูนย์
ไม่มีหลุด สี่เจ็ดศูนย์เด้อ
ไปแล้ว
ติดบน
เลขติดบน
สามห้า
สามห้า
สามห้า ติดบนสามห้า สองตัวบน
สองตัวบน
สี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้า
สี่เจ็ด สี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดค่ะ
ขีดเส้นใต้พร้อมเลยแอดมิน เอฟ ซี บริษัทเราห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าแปด
อาจารย์เซียนสะอุเด่นฟันท่งให้พร้อมเลยห้าเจ็ดแปดขึ้นไปที่ห้าแปด เบิ้ง ที่ห้าเจ็ดห้าแปดสองตัวนี้ละเอา ขีดเส้นใต้แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ละห้าเจ็ดห้าแปด ขีดเส้นใต้กันลืมเด้อมากไว้ เด่น สามตัว
จ้ะ
สามตัวบนเต็งโต๊ดก็
สามตัว
เก้าห้า
เก้าห้าเจ็ด
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
ห้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
เก้า
ห้าสองห้า
สอง
มีอยู่สี่สุดสี่หางเด้อ
ห้า
หมวดนี้ ขีดเส้นใต้
พุ่นน่ะเสียงนกไงห้อง
ขีด
ขีดเส้นใต้
เอาขีดเส้นใต้เด้อไอ้ที่ว่าได้ขีดเป็นตัวรองเด้อ เอฟ ซี ทีมเด้อตอนนี้เด้อเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด สี่แปดห้าสี่แปดห้า
สี่
อันนี้ เน้นกันไปก่อนเลยฟันธงกันเลยล่ะ เก้าห้าเจ็ดสี่แปดห้าเด้อตัวบนเด้อ
ค่ะ
สองตัวล่างเอาเน้นๆเลยล่ะง่าย
สองตัวล่าง
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งแปดสอง
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าหนึ่งเก้าสอง
นั่นแหละเรียกอาจารย์เซียนตู เน้นไป ที่ เก้าสอง เก้าสอง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าสองนะ
เน เน้นเก้าหนึ่งเก้าสอง
ล่องกับแปดหนึ่งแปดสองแล้วสำรองอย่าไปถิ่มได้ เอฟ ซี เด้อ สองตัวล่าง อย่าถิ่มอย่าถิ่มเด้อนี่ อันนี้มัน เสียดิ
เอาทวนให้ เอฟ ซี เฮา ฟังอีก
นะ เอาทบทวนอีกเนาะเลขเด่นสี่เจ็ดศูนย์
ค่ะ
ติดบนสามกับห้าผสมกันได้เด้อ เอฟ ซี เด้อผสมกันได้พอมาประสอบ ที่อาจารย์เซียนสวุจับให้เนาะผสมกันได้ สองตัวบนสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปด สองตัวไปเก็บรัฐบาลเอาไว้เด้อคนละใบสองใบ ตัว เก้าห้าเจ็ด สี่แปดห้า ห้าสองเจ็ด เก้าสองห้าอันนี้ไปเก็บ ไอ้เลขสามตัวหมุนสองอันได้เด้อ
ห้าสองเจ็ดบ่
เก็บไปเลย ห้าสองเจ็ด
เอาแอด
เก้าห้าเจ็ด สี่แปดห้า
แอดคือเขียนเป็นเก้า
ห้าสองเจ็ด เก้าสองห้า เพราะว่า
แอดผัดเขียนเก้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดเด้อพี่น้อง
เก้าห้าเจ็ด สี่แปดห้า ห้าสองเจ็ดเก้าสองห้า มีอยู่สี่สุดสี่หางฟันธงให้แล้ว เก้าห้าเจ็ดสี่แปดห้า สามตัวนะ
อ่า
สองตัวล่างแปดแปดสอง หนึ่งเก้าสอง ฟันธงให้เก้าหนึ่งกับเก้าสอง แต่ว่าระวังตัวร่องเด้อเอซี่เด้อระวังตัวร่อง เลขสามตัวระวังตัวร่องเนี่ย ระวังห้าสองเจ็ดกับเก้าสองห้า ให้ระวังสุดๆเลย มันอาจจะมาในนี่ก็ได้สองตัวอยู่ในนี่ก็ได้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนี่ละ เลขนั่นนะ เลขนี่ อาจารย์เซียนซาอุนี่ฟันหาว่ะ งวดนี้นะ
ค่ะ
หาเลยหาตัวเดียว จัดหาไปเลยแต่ว่าถึงว่าห้าแปดเนี่ย พอบนนี่นะกับว่าเนี่ยเด้อบนนี่ไปลงล่างก็ได้เด้อก็ที่เฮากับพิจารณาเนาะ
ค่ะ
มันไปได้ทั้งล่างทั้งบนได้เลยเลขหาแปดนี่ ตัวนี้ละตัวสำคัญตัวบักหาแปดนี่นะ มันอาจจะลงล่างได้นะยืนอยู่บนได้ เผลอเผลอ ก็ บอกไว้ก่อน ห้าแปดห้า เก้าเก้าห้าอาจารย์เซียนซาอุมีแต่ว่าบ่ลงให้เนาะ
ค่ะ
จังหมู่บ้านนี่กับ เรียกอาจารย์เซียนซาอุถูก ตรงๆเรียกหมู่บ้านนี่ห้าเก้าสี่ถูกตรงๆสามตัวแต่ว่า เลขมันสุดใหญ่เลขมันหลายตัวเลยไม่ลง
ก็เลย ก็เลยบ่ลงให้ เอฟ ซีเบิ่ง
อ่า พอพอลงเทียนเจ้าคนเอาผู้เดียวก็ ขั้นบาบ่เนี่ยก็กลับไปฟังที่ของมุตการอะไรสดคุยกับ อ่าพศพาโศกอยู่ ฉันเอาเสียวผู้เดียวเราก็มันถูกว่าอยากลงให้ เอฟ ซี คือเพิ่นสิว่า ถูก ถูกตรงๆ ถูกอยู่บ่นับว่าถูกเลยเพราะว่าจากเทียนซาอูมันว่าอยากลงให้ เอฟ ซี หลายตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขเด่นเท่านี้ บ่มีพลาดดอกวิ่งก็ได้ ทุก งวดบ่มีหลุดเลขเด่นนี่
ค่ะ
เลขเด่นเท่านี้โอเคจะดอกของจากเซียนซาอูเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ ก็ให้ เอฟ ซี เฮาเก็บไปพิจารณาเนาะ
ค่ะ
หลายท่านหลายอาจารย์นะเบิ่งใส่กันหลายสำนัก มี มีหลายสำนักเพิ่นถูกมีหลายหลายสำนักเพิ่นหลุดเนาะมันก็มีเขามีออกเนาะเลขเข้ามันว่าสิถูกเสมอไป ผิดพลาดเฮาก็แก้ไม่ได้ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องแม่น้อยพารวยมนตการพารวย เซียนซาอูพาโซ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ เอฟ ซี เด้อเอาคอยสุขๆมันๆกันใน งวดวันที่สิบหกเข้านี่เนาะเลขรัฐบาลเฮานี่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทาง รัฐบาลมือวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก เลข ห้าเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก นี่เพิ่นมักห้า เพิ่นก็เน้นให้ห้าเจ็ดห้าแปดเนาะค่ะ สำหรับสองตัวล่างเพิ่นก็เน้นให้เก้าหนึ่งเก้าสอง ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มากก็ จัดขัดกับพานเด้อค่ะทั้งสองเฮา <coughs> ก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวัง ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มี ขอให้ สุขีสุขังสตังมีใส่บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ